สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน ปี 2022 นะครับเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่าครับว่าเมื่อคืนมีผลฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 6 เอเวอร์ตันเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 วูลแฮมตันเอาชนะเซาแฮมตัน 1-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะฟูลแลม 2-1 นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้กับบอร์นมัธ 2-3 นิวคาสเซิลเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะลีดยูไนเต็ด 5-2 เชลซีเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 และแอสตันวิลล่าก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอาร์เซนอลมี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 14 คะแนน ที่ 3 เป็นสเปอร์มี 14 คะแนน ที่ 4 เป็นไบรตันมี 10 คะแนน ที่ 5 เป็นเชลซีมี 10 คะแนน ที่ 6 เป็นลิเวอร์พูลมี 9 คะแนน ที่ 7 เป็นเบรนท์ฟอร์ดมี 9 คะแนน และที่ 8 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มี 9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 4 คะแนน ที่ 19 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มี 4 คะแนน และที่ 20 เป็นเลสเตอร์ซิตี้ก็มี 1 คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 เรอัลมายอร์กาเสมอกับคีโรนา 1-1 เรอัลมาดริดเอาชนะเรอัลเบติส 2-1 เรอัลโซเซดัดเสมอกับแอตเลติโกมาดริด 1-1 และเซบียาก็แพ้กับบาร์เซโลนาไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเรอัลมาดริดมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามี 10 คะแนน ที่ 3 เป็นเรอัลเบติสมี 9 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติกบิลเบามี 7 คะแนน ที่ 5 เป็นบียาร์เรอัลมี 7 คะแนน และที่ 6 เป็นแอตเลติโกมาดริดก็มี 7 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเกตาเฟ่มี 1 คะแนน ที่ 19 เป็นเรอัลบายาโดลิดมี 1 คะแนน และที่ 20 เป็นคาร์ดิฟก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 ฟิออเรนติน่าเสมอกับยูเวนตุส 1-1 เอซีมิลานเอาชนะอินเตอร์มิลาน 3-2 และลาซิโอก็แพ้กับนาโปลีไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นนาโปลีมี 11 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมี 11 คะแนน ที่ 3 เป็นอาตาลันตามี 10 คะแนน ที่ 4 เป็นโรม่ามี 10 คะแนน ที่ 5 เป็นยูเวนตุสมี 9 คะแนน ที่ 6 เป็นอินเตอร์มิลานมี 9 คะแนน และที่ 7 เป็นลาซิโอก็มี 8 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นซัมโดเรียมี 2 คะแนน ที่ 19 เครโมเนเซ่ และที่ 20 มอนซาก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 วอล์ฟบวร์กแพ้กับ FC โคโลนไป 2-4 โบคุมแพ้กับแวร์เดอร์เบรเมน 0-2 สตุตการ์ดเสมอกับชาเก้ 04 1-1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนแพ้กับไฟบวก 2-3 ยูเนียนเบอร์ลินเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก 1-1 และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะอาร์บีไลป์ซิกไป 4-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นไฟบวกมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี 12 คะแนน ที่ 3 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมี 11 คะแนน และที่ 4 เป็นยูนิโอนเบอร์ลินก็มี 11 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นวอล์ฟบวกมี 2 คะแนน ที่ 17 เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมี 1 คะแนน และที่ 18 เป็นโบคุมก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 6 โอแซแพ้กับมาร์เซย์ไป 0-2 โอลิมปิกลียงเอาชนะอองเช่ 5-0 และนองก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 16 คะแนน ที่ 2 เป็นมาร์เซย์มีอยู่ 16 คะแนน ที่ 3 เป็นลียงมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 4 เป็นลองมีอยู่ 13 คะแนน และที่ 5 เป็นมงโปลิเย่ก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 17 เป็นแบรดมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 18 เป็นสตราบุกมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 19 เป็นอองเช่มีอยู่ 2 คะแนน และที่ 20 เป็นอาชักซิโอก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเอาชนะคัมบู 4-0 ทเวนเต้เอาชนะ PSV ไอโอเฟน 2-1 สปาร์ตักรอตเตอร์ดัมเอาชนะเวเลนดัม 4-0 และโกอเฮดอีเกิลก็แพ้กับฟีนูดไป 3-4 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นฟีนูดมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 3 เป็น PSV ไอโอเฟนมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 4 เป็นทเวนเต้มี 12 คะแนน และที่ 5 เป็นอาร์เซนอันมาก็มีอยู่ 10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นวิทเทดมีอยู่ 1 คะแนน ที่ 17 โกเฮดอีเกิลและที่ 18 ฟอร์ทูน่าซิตทัสก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลาลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 สปอร์ติ้งบลากาเอาชนะวิตอเรียกิมาไล 1-0 และกิลวินเซนเต้ก็แพ้กับ FC ปอร์โตไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นสปอร์ติ้งบลากามี 13 คะแนน ที่ 3 เป็น FC ปอร์โตมี 12 คะแนน และที่ 4 เป็นปอร์ติโมเนเซ่ก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นซานตาคลาร่ามีอยู่ 1 คะแนน ที่ 17 ปากอสเฟเรล่าและที่ 18 มาริติโมก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเฟสแรกนัดที่ 6 เซลติกถล่มเอาชนะเรนเจอร์ไป 4-0 เซนต์จอห์นสโตนเอาชนะเซนต์มิเรน 3-0 ลอสเคาน์ตี้เสมอกับอาเบอร์ดีน 1-1 มาเทอร์เวลเสมอกับดันดียูไนเต็ด 0-0 ลิวิสตันเอาชนะฮาร์ต 1-0 และฮิเบอร์เนียนก็เอาชนะคิวมานอกไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเซลติกมี 18 คะแนน ที่ 2 เป็นเรนเจอร์มี 13 คะแนน ที่ 3 เป็นอาเบอร์ดินมี 10 คะแนน และที่ 4 เป็นฮาร์ตก็มี 10 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นลอสเคาน์ตี้มี 4 คะแนน ที่ 11 เป็นคิวมานอกมี 4 คะแนน และที่ 12 เป็นดันดียูไนเต็ดก็มี 2 คะแนน ผลฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-0 ขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะลำปาง FC 1-0 และพีทีประจวบ FC ก็เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นราชบุรี FC มี 12 คะแนน ที่ 3 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 4 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 5 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 6 คะแนน และที่ 6 เป็นพีทีประจวบ FC ก็มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 BG ปทุมยูไนเต็ด ที่ 15 โปลิศเทโร FC และที่ 16 หนองบัวพิชย FC ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 คัสตอมยูไนเต็ดเอาชนะอุดรธานี FC ไป 3-1 กระบี่ FC เสมอกับสมุทรปราการซิตี้ 1-1 ระยอง FC เสมอกับราชประชา 1-1 และอยุธยายูไนเต็ดก็เอาชนะตราด FC ไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอยุธยายูไนเต็ดมี 10 คะแนน ที่ 2 เป็นสุพรรณบุรี FC มี 7 คะแนน ที่ 3 เป็นแพร่ยูไนเต็ดมี 7 คะแนน ที่ 4 เป็นคัสตอมยูไนเต็ดมี 6 คะแนน และที่ 5 เป็นระยอง FC ก็มี 6 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเกษตรศาสตร์ FC มีอยู่ 2 คะแนน ที่ 17 เป็นสมุทรปราการซิตี้มีอยู่ 2 คะแนน และที่ 18 เป็นอุดรธานี FC ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ 28 คาชิมะแอนเลอร์เสมอกับอุราวะเรดไดมอนด์ 2-2 ซันเฟรชเชโรชิมาเอาชนะชิมิสุเอสพัน 2-0 จูปิโลอิวาตะเสมอกับคาชิวะเรโซ 2-2 โชนันเบนมาเล่เอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ 2-1 เกียวโตแซงกาเอาชนะวิเซลโกเบ 2-0 กัมบะโอซาก้าแพ้กับซากันโทสุ 0-3 FC โตเกียวเสมอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 2-2 และอาวิสปาฟุกุโอกะก็แพ้กับนาโกย่าแกรมปัสไป 2-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นซันเฟรชเชโรชิมามีอยู่ 50 คะแนน ที่ 2 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ 49 คะแนน ที่ 3 เป็นคาวาซากิฟอนตาเล่มีอยู่ 49 คะแนน ที่ 4 เป็นคาชิมะแอนเลอร์มีอยู่ 45 คะแนน และที่ 5 เป็นคาชิวะเรโซก็มีอยู่ 44 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นกัมบะโอซาก้ามีอยู่ 28 คะแนน ที่ 17 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 18 เป็นจูปิโลอิวาตะก็มีอยู่ 23 คะแนน และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 29 โปฮันสตินเลอร์เอาชนะแดกู FC ไป 4-1 และซังจูซังมู FC ก็เสมอกับชนบุฮุนไดมอเตอร์ไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 59 คะแนน ที่ 2 เป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์มีอยู่ 51 คะแนน ที่ 3 เป็นโปฮันสตินเลอร์มีอยู่ 48 คะแนน และที่ 4 เป็นอินชอนยูไนเต็ดก็มีอยู่ 44 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นซังจูซังมูมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 11 เป็นแทกูมีอยู่ 28 คะแนน และที่ 12 เป็นซองนำก็มีอยู่ 21 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ